สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พาแล้วก็น้องนิกกี้นะคะ
We try the ice cream today.
Come on, hard, hard, hard. Hey! Today we going to come to try uh, ice cream. What you got, Nikki?
Cookie dough.
Cookie dough. I have salted caramel. แต่แต่แต่เต็มวันนี้สองแม่ลูกเรานะคะ นิกพาจะมา have a taster Nikki fry first because she like cookie dough นะคะไม่เอี่ยมเลยนะคะทุกคนอ่าฮ่านี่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 โดไม่โดโดไม่โดโดไม่โดเห็นไหมคะ <clears throat> Then we put it to make here, Nick, and there. Put in here, honey, to not make table wet. เราต้องลงมานั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เรามีอาวุธคือนี่ค่ะ อาวุธของเรานะคะ น้องนิกกี้เตรียมพร้อมนะคะ น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเพื่อจะล้างช้อนนะคะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะได้รอไม่ไหว It's only first thing uh we can't wait to try. What you think? What you think? พี่พาลองนี่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ
Ah.
<laughs> How far I go? <coughs> นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อืม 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 ติ้ง Calm down. Look, you you got to poke them out very slowly. อืม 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 You look like that. Very nice. How you?
Good. Oh, cold.
You have hot ice cream. อืม อร่อยไหมลูก
Mm.
Cheers.
แกจะไม่ยอมแบ่งพี่พาแกไม่เรียกพี่พาชิมเลย พี่พาก็ไม่เรียกแกชิมเหมือนกันนะนี่อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม Can't swap me me with steak because I don't eat steak. อืม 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 อร่อย อร่อยไหม You have enough already?
Cold. Mm.
Gonna be cold. You walk in the park, you don't say you go don't complain you you cold. ใครล่ะเขาจะกินไอไอติมร้อนเนาะ ไอติมมันก็ต้องหนาวนะคะ น้องนิกกี้บอก cold อืม อืม เพื่อนๆค่ะ อร่อยมากค่ะ Want to try ไหม
Okay.
<coughs> Can I try you? ต้องล้างก็ช้อนก่อนนะคะ ของนิกกี้นี่ อ่า cookie dough นะคะ cookie dough นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะอันนี้น้องนิกแล้วก็น้องเจมชอบ เจม he love this one as well นะคะอาจจะลองเลยนะคะ ว้าว นิดหน่อย อันนี้ It's really nice. ต้องลองเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ We recommend it for people who broken heart, who who angry, fall out with boyfriend or something that all they do chocolate or ice cream. Some people just sit and angry and eat ice cream for top อันนี้พี่พาขอ recommend นะคะ ใครโกรธกับแฟน หรือว่างอนกับแฟน ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ กระโดดนั่งบนโซฟานะคะ เอาขาขึ้นโซฟาไขว้กันเลยนะคะ แล้วก็ได้ไอศครีมมา top หนึ่งแล้วก็เปิดหนัง แล้วก็นั่งกินไอศครีมนะคะ ลืมไปเลย Don't need to think about boyfriend, just sing, enjoy your life. อืม You forget everything.
What you think my
It's okay, I like this one more though.
Which one you like more? You like that one? I like I like both. They are different. อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่อันนั้น อันนั้น smooth more creamy taste อันนี้จะออก salty taste with caramel very sweet and but have little bit salt อ่าจะออกรสเค็มนิดๆ ถ้าอย่างนั้นจะมีชื่อว่า salted caramel ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกนะคะ รู้สึกว่าชิมอันนี้อร่อยถูกใจพี่พามากเลยค่ะ นิกกี้ what you give point for this one?
For this one,
อือฮึ
eight point five out of ten.
อันนี้ให้แปด <coughs> ให้แปดจุดห้าคะแนนสิบนะคะ ให้แปดจุดห้าน้องนิกกี้ให้อันนี้นะคะ ส่วนพี่พานะคะ คะแนนเต็มสิบพี่พาให้ร้อยไปเลยค่ะ You give ten one to ten yeah
Mm.
I one to to me give one to ten I give hundred
This one.
อร่อย uh, both of them but I I I more I more this I like this one so I like that one it's different.
For me, eight out of ten. This one, four out of ten.
น้องนิกกี้ชอบอันนี้มากกว่านะคะ อันนี้ให้คะแนนแค่สี่แต่อันนี้มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ลูกเมียน้อยนะคะ แต่มันอร่อยนะคะ ต่างคนก็ชอบไม่ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบคนละอย่างสองอย่าง ใครจะไปชอบคนเดียวกันล่ะคะ ถ้าชอบคนเดียวกัน if everybody would think same thing they all gonna have same man same lady you know everybody have different taste. Somebody like the tall guy, somebody like the short guy, somebody like fat guy, somebody like slim slim guy, somebody I am like muscle guy, but I got the one muscle in the tummy. อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามพวกเราสองแม่ลูกนะคะ พวกเราจะพยายามหาอะไรมา test มาลองชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ อันนี้ถือว่าอันนี้ถูกใจพี่พามาก เพราะว่า <coughs> มันอร่อยค่ะ ส่วนน้องนิกกี้นะคะ บางครั้งเราจะเอามานะคะ แล้วก็มาหั่น แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ เอามาหั่นสตรอเบอรี่สดๆนะคะ หั่นสตรอเบอรี่สดๆ แล้วก็ใส่ แมลงนะคะ ขยี้ขยี้ขยี้แมลงใส่นะคะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องทำแบบพิถีพิถันนะคะ ทุบเปี้ยงเปี้ยงมาเลี่ยงเปี้ยงป้างเลย แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาบราวนี่อันนี้บราวนี่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ซอสนะคะวูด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 นะคะ แล้วก็เอา เอานี่เลยนะคะ เอานี่ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปคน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 นะคะเพื่อนๆ มันจะดูเละ ดูไม่น่ากินแต่เพื่อนๆ ลองตักขึ้นมาทานนะคะ โอ้ยอร่อยเขาเรียกอีเตอร์เมทค่ะเขาเรียกอีเตอร์เมทอร่อยมากไม่เชื่อลองทำดูนะคะ เชื่อพี่พานะคะพี่พาทำมาแล้วทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะคะ หมด อืม อืม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
Which one do you like more?
I like both. I can't make my mind up. I like them both. พี่พา <coughs> แบ่งไม่ได้ว่าพี่พาชอบอันไหนนะ ชอบทั้งหมดเลย โอเคนะคะ Shall we say bye bye now? Gonna be too long. Our friend gonna get fed up. งาม How you gonna talk then?
Huh.
อืม โอเคนะคะสำหรับพี่พาแล้วก็น้องนิกนะคะ วันนี้ เราขอลากับ เพราะเรากินไอศครีมแล้วเราหนาวเราก็จะกอดกัน because we cold we cold โอเคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า Love love you bye
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ